สิทธิบัตรทอง สามสิบ บาทรักษาทุกที่ สิทธิบัตรทอง สามสิบ บาท หรือสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติคือสิทธิตามกฎหมายของคนไทยที่ใช้ในการเข้าถึงบริการด้านสาธารณสุขและการแพทย์เพื่อการรักษาพยาบาลการตรวจวินิจฉัยโรคและการรักษาตั้งแต่โรคทั่วไป อย่างเช่นโรคไข้หวัดไปจนถึงการรักษาโรคเรื้อรังหรือโรคเฉพาะทางที่มีค่าใช้จ่ายสูงเช่นโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงโรคไตวายเรื้อรังหรือโรคหัวใจเป็นต้นการบำบัดและการบริการทางการแพทย์การตรวจและรับฝากครรภ์การให้บริการทันตกรรม รวมถึงการรักษาแบบการแพทย์แผนไทยการใช้ยาสมุนไพรหรือยาแผนไทยการนวดเพื่อการรักษาการอบหรือประคบสมุนไพรเพื่อการรักษาก็สามารถทำได้ตามข้อบ่งชี้ทางการแพทย์ ซึ่งสิทธิบัตรทอง สามสิบ บาทนี้จะครอบคลุมสิทธิให้แก่คนไทยที่มีบัตรประจำตัวประชาชนและที่ยังไม่ได้รับสิทธิในการรักษาพยาบาลของข้าราชการรัฐวิสาหกิจรวมทั้งยังไม่ได้รับสิทธิประกันสังคมกลุ่มคนเหล่านี้จะมีสิทธิหลักประกันสุขภาพตามกฎหมายและสามารถลงทะเบียนเลือกหน่วยบริการประจำได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย
Wow.
ประชาชนผู้มีสิทธิบัตรทอง สามสิบ บาท นอกจากจะสามารถเข้ารับการรักษาได้ที่สถานพยาบาลประจำตามสิทธิ์ของตนเองแล้วยังสามารถเข้ารับการรักษาได้ที่หน่วยบริการเอกชนในจังหวัดที่เข้าร่วมได้ทั่วประเทศไม่ว่าสิทธิบัตรทองอยู่ที่จังหวัดใดก็สามารถใช้สิทธิ์ได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายแค่เพียงมีบัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้น ตั้งแต่ร้านยาสำหรับอาการเจ็บป่วยเล็กน้อยคลินิกการพยาบาลตรวจรักษาโรคเบื้องต้น สามสิบสอง อาการทำแผลฝากครรภ์ตรวจหลังคลอดคลินิกเวชกรรมตรวจรักษาโรคแบบผู้ป่วยนอกคลินิกเทคนิคการแพทย์บริการตรวจและตามใบสั่งแพทย์ตรวจคัดกรองโรคตรวจการตั้งครรภ์คลินิกทันตกรรมตรวจและดูแลสุขภาพฟันและคลินิกแพทย์แผนไทยรักษาแบบแพทย์แผนไทย ถ้าเห็นสัญลักษณ์นี้สามารถเข้าไปใช้สิทธิ์บัตรทองได้ทันทีและถ้าหากมีอาการที่ต้องการการรักษาอย่างต่อเนื่องก็จะได้รับการส่งตัวทันที ขั้นตอนของการใช้สิทธิ์ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ก็สะดวกและง่ายเพียงแค่ยื่นบัตรประชาชนถ้าเป็นเด็กเล็กใช้สูติบัตรพร้อมบัตรประชาชนของผู้ปกครองยื่นที่หน่วยบริการและรับบริการตามขั้นตอน โดยหากต้องรับยาบางโรงพยาบาลสามารถเลือกรับยาที่ร้านยาใกล้บ้านหรือส่งยาทางไปรษณีย์หรือถ้าใครที่อยากนัดหมายล่วงหน้าไม่อยากไปรอคิวที่สถานพยาบาลสามารถทำได้ผ่านระบบหมอพร้อมทั้งทางแอปพลิเคชันและ ไลน์ Official Account รวมถึงทางแอปเป๋าตังเมนูเป๋าตังสุขภาพสำหรับบริการด้านเสริมสร้างสุขภาพ โครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกที่แบบใหม่จะมีการลิงก์ข้อมูลการรักษาแบบออนไลน์ทุกครั้งที่รับบริการจากหน่วยบัตรทองเสร็จจะถูกบันทึกประวัติการรับยาช่วยให้หน่วยอื่นๆตรวจสอบวางแผนการรักษาง่ายขึ้นรวมถึงการรักษาที่ไม่ต้องใช้ใบส่งตัวเมื่อเข้ารักษาในสถานพยาบาลที่อยู่ในระบบ สามสิบ บาทรักษาทุกที่จังหวัดที่ใช้สิทธิ์ได้ได้ประชาชนที่มีสิทธิบัตรทอง สามสิบ บาทหรือสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติใน สี่สิบห้า จังหวัดนี้เมื่อมีอาการเจ็บป่วยสามารถพกบัตรประชาชนใบเดียวเข้ารักษาในสถานพยาบาล นอกจากสิทธิบัตรทองจะอัปเกรดรักษาได้ทุกที่แล้วมีสิทธิ์รักษาโรคอะไรได้บ้าง การรักษาตั้งแต่โรคทั่วไปอย่างโรคไข้หวัดไปจนถึงการรักษาโรคเรื้อรังหรือโรคเฉพาะทางที่มีค่าใช้จ่ายสูงเช่นโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงโรคมะเร็งโรคไตวายเรื้อรังโรคหัวใจโรค เอช ไอ วี วัณโรคและอื่นๆในส่วนของหญิงตั้งครรภ์สามารถรับบริการการคลอดบุตรได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งอีกด้วยนอกจากนี้ยังมีบริการทันตกรรมที่ครบวงจรทั้งอุดฟันถอนฟันขูดหินปูนการให้ฟลูออไรด์เสริมในกลุ่มเสี่ยงต่อโรคฟันผุโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย รวมไปถึงถ้าใครอยากรับการรักษาแบบการแพทย์แผนไทยก็สามารถทำได้ตามข้อบ่งชี้ทางการแพทย์โดยมีบริการยาสมุนไพรหรือยาแผนไทยไม่เพียงเท่านี้ยังมีบริการฟื้นฟูสมรรถภาพด้านการแพทย์เพื่อรองรับในส่วนของคนพิการผู้สูงอายุและผู้ที่จำเป็นต้องได้รับการฟื้นฟูซึ่งมีทั้งกายภาพบำบัดจิตบำบัดพฤติกรรมบำบัดกิจกรรมบำบัดฟื้นฟูการได้ยินฟื้นฟูการมองเห็นและรับอุปกรณ์เครื่องช่วยตามประเภทความพิการโดยจะเป็นไปตามเกณฑ์ที่สปสช.กำหนด